สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ พี่พี่จ๋าฮานอยสุดโค้งสุดท้ายนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อ่าของผลของวันที่ ยี่สิบห้า เป็นยังไงกันบ้างเนาะ แป๊บนึงนะคะ อ่ะซึ่งวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ในรอบเฉพาะกิจออก หนึ่งสองแปด นะคะ ล่าง หกเจ็ด นะคะ วิ่งรูดที่สองนะคะ สองแปด มานะคะ ดูไปเน้นที่ สองศูนย์ มา สองแปด เนาะ พี่ๆจ๋าส่วนล่างเฉพาะกิจแอดหลุดไปนะคะ อ่า วิ่งรูดที่เจ็ดมานะคะ ส่วนในรอบพิเศษ แปดสามหก ล่าง ห้าหนึ่ง อันนี้แอดหลุดไปนะคะ ในรอบปกตินะคะ เจ็ดสี่สาม นะคะ อ่า เจ็ดสี่สาม สี่สาม ไม่มี มี สี่ศูนย์สี่ห้า นะคะแคทแอดหลุดไปนะคะ ล่าง ห้าเจ็ด ก็หลุดไปเช่นกันนะคะ ในรอบ วี ไอ พี ศูนย์ศูนย์สี่ ล่าง เก้าหนึ่ง นะคะ วิ่งรูดที่สี่มานะคะ พี่ๆจ๋าแอดเน้นไปที่ สี่สิบ มาในรอบ วี ไอ พี มาในตัวกลับนะคะ อ่า วันนี้ก็มาในสองคู่เนาะ รอบแรกแล้วก็รอบสุดท้ายนะคะ พี่ๆจ๋ายังไงก็ฝากตามต่อแล้วกันเนาะ อ่า ชื่นชอบค่อยตามนะคะ ไม่ชอบสามารถผ่านได้เลย สูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะคะ ตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบหก จ้า พี่ๆจ๋า เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเอาไว้นะคะ พี่ๆจ๋ากดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะ ตามต่อกันที่เด่นวิ่งรูดงวดวันที่ ยี่สิบหก นะคะ วันที่ ยี่สิบหก วิ่งรูดแอดให้เด่นไปที่สอง สองมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า เจ็ด แล้วก็หนึ่งนะคะ อ่า หรือใครจะจับชุดวินในนี้เนาะ แอดเน้นไปที่สองเหมือนเดิมนะ เน้นไปที่สองเหมือนเดิม อ่า สอง เจ็ด หนึ่ง นะคะ สำหรับสองนั้นแอดให้ไปที่ สอง สาม สอง สี่ นะคะ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด นะคะ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ นะคะ พี่ๆจ๋าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันเนาะว่า อ่า เด่นแต่ละตัวนะคะ ที่แอดจับคู่ให้เน้นไปในตัวไหนอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับสองนะคะ แอดเน้นไปที่สอง สี่ นะคะ เจ็ดนะคะพี่ๆจ๋าเจ็ดแอดเน้นไปที่เจ็ดศูนย์ ส่วนหนึ่งแอดเน้นไปที่หนึ่งสามนะอันนี้ลุ้นสี่น้อยเหมือนเดิมนะสำหรับ พี พี เอฟ ซี ที่มารับชมใหม่นะคะแนวทางก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับชุดโค้งสุดท้ายนะคะชื่นชอบคอยตามแอดแล้วกันนะคะถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะพี่ๆจ๋าแอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่มาติดตามรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณ สำหรับท่านที่ติดตามแอดทุกช่องทางนะคะขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ